สวัสดีครับ ผมชื่อกิ๊กโกะนะครับ พี่สาวผมชื่อแบลล่าครับ พี่แบลล่าขี้ดื้อครับ กิ๊กโกะ น่ารักครับ กิ๊กโกะไม่ดื้อครับ แต่พี่แบลล่าขี้ดื้อมาก ชอบเอาแต่ใจตัวเองพี่แบลล่า เห็นไหมครับ กิ๊กโกะนั่งเฉยๆ แต่พี่แบลล่านี่ สุดยอดครับ ดูสิครับ ไปหาพ่อ แล้วพี่แบลล่ะก็จะปีนขึ้นพ่อ พ่อก็จะ ไม่เอาพี่แบลล่าละครับ เห็นไหมครับ นั่นนั่นมาแล้วพี่แบลล่า อ่า เห็นไหมพ่อไม่เอาแล้ว พี่แบลล่าก็จะขี้ดื้อมากๆเลย